เอาละครับวันนี้มาอยู่กันในช่วง Free Fire X Spider-Verse นะครับแน่นอนว่า Free Fire ตอนนี้มีโหมดใหม่ชื่อว่าปากัว Spider-Verse นะครับและโหมดนี้ไม่ได้เปิดเล่นตลอดนะครับใครที่เข้ามาลองเล่นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างสนุกเปล่าแต่พี่ก็จะลองเข้าเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันน่าจะให้เลือก3ตัวนะครับคุณดูมันมีท่าอะไรบ้างท่ากดยิงไงแล้วก็ท่าพุ่งแล้วก็ท่าโหนนะครับและชุดสไปเดอร์แมนมันจะมาไหมเนี่ยยังไม่มาหรอยังไม่มีวี่แววที่จะมานะครับคุณดูโอเคไม่เป็นไรเราลองจัดโหมดสไปเดอร์แมนละกันนะครับ ในเมื่อเราเข้ามาเราก็สามารถเลือกสไปเดอร์ได้นะครับเอ้าทำไมมันเลือกไม่ได้เอ้า อะไรวะเนี่ยคือมีต้องปลดล็อกหรอ อ๋อผมเลือกไปแล้วผมเคยเข้ามาเล่นนะครับครั้งหนึ่งแสดงว่าผมต้องเอา ตัวตึงสไปเดอร์แมนนะครับคนนี้โหมดนี้5นาทีหรือเปล่าให้เล่นตี ยิงสไปเดอร์ไปแล้วก็ยังไงต่อ ไม่เป็นไร มือใหม่ครับมือใหม่ฮะ โหนดิโหนดิเอาโหนยังไงล่ะเฮ้ย ฮึบฮึบฮึบไอ้โหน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  โหน แล้วโหนกูต้องกดตัวไหนเนี่ยเอาขึ้นข้างบนเลยเอา เดี๋ยวนะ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 หลอนแป๊บนึงแป๊บนึงครับ โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่ในอันดับ3นะครับคุณดู โอเคผมรู้แล้วคราวนี้ผมโหนได้แล้ว ฮึบใครยิงอะไรวะ เวฟ นี่โหน นี่เป็นแล้วครับคุณดู ง่ายๆเอง ฮึบลากพื้นไป นี่ไงฟืบง่ายๆครับ จืบแต่ว่าอันดับ4ว่ะคุณดูตัวเนี้ย ฮึบ ฮึบนี่ ง่ายๆเองครับนี่ มาต่อโหนต่อ ไม่รอเลยเด้อ อ้าวไม่ได้ซะงั้นนี่โหนไปครับผม ซิวซิวจังหวะนี้ซิวซิว เอ๊บ โหนไปโหนไปโหนไป ตีโดดไป อึ๊บโอ้ยยังกดใช้ไม่ได้ตอนนี้อันดับ1นะครับอยู่ที่เรา อึ๊บ แล้วก็โหนไป นี่ไงเล่นเป็นแล้วคุณดูเล่นง่ายๆเองนะครับ Spider Verse เหรอ Spider Verse เหรอโหนไปครับวีบอันดับหนึ่งต้องเป็นของเรา วีบ ยิงง่ายไป วีบฮู้ฮู้ทาซานมาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้มัน Spider Verse ง่ายๆอะใครมันยิงอะไรจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแถวนี้วะ เนี่ยไอ้นั่นเหรอ นี่ อุ๊ย ชิบหาย เวฟนี่ ง่ายๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันยิงไงใส่ผมเฮ้ย ไม่นะ นายจะเอาที่หนึ่งของเราไปไม่ได้ มาดิ มันอยู่ข้างหน้าเรา แต่ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราเร็วกว่ามันเว้ยมาดิ วืบนี่มึงเดินไปเลยกูจะโหน เอาโหนผิดโหนผิด นี่ไงที่หนึ่งต้องเป็นของเรา ที่หนึ่งต้องเป็นของเราเว้ย วิวนี่เราต้องแบบใช้สปิริตในการเล่น มันอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่สามารถโหนได้ว่ะตรงเมื่อกี้นู่นอ่ะ วืบเอาเฮ้ยผิดทางผิดทาง ตอนนี้เรานำโด่งแล้วนะครับคนข้างหลังก็ <laughs> ตามกูแทบไม่ทันน่ะขนาดเพิ่งเล่นนะเนี่ยยังไม่เซียนเลย นี่ชอบท่านี้มากเอ้ามันยิงไม่ได้เหรอ คิดว่าจะยิงไม่ได้ฮึบลงมาเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่มีใครตามมาเลยมาเร็วมาเร็ววัยรุ่น เฮ้ยยังไม่มีใครตามมาเลยเหรอ กระจอกเกินไปเป้า โหมดนี้ก็มีให้เล่น5นาทีนะครับ ยังไม่มีใครตามผมได้เลยโอ้โหทำไมกระจอกอย่างนี้อ่ะ ตัวตึงมาเองเลยนะเนี่ยทุกคนเล่นเป็นไงบ้างครับสนุกเป้า ไม่รู้ว่าโหมดนี้ถ้าเล่นจบแล้วมันจะให้อะไรนะครับผมไม่แน่ใจเลย เฮ้ยเอาเป็นว่าผมจะทำได้หรือเปล่าไม่ให้มันตกเลยนะฮะ ฮึบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮึบยังไม่ตกนะครับยังไม่ตกนะยังไม่ตกนะอึบนี่โหนไม่ต่อครับยังไม่ตกนะครับ ฮึบโอ้ my god ตกแล้วจังหวะนี้ นี่ตรงนี้ไม่สามารถใช้ไงได้นะครับคุณดูส่วนอันนี้ก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยไงใส่ศัตรูนะครับที่มาเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาไม่นะไม่นะมันใกล้ๆเลยมันวิ่งมาแล้ว ฮึบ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 ต้องเร็วครับต้องเร็วครับจังหวะนี้เหลืออีกนิดเดียวเราจะพลาดไม่ได้จะให้มันแซงไม่ได้ครับมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วครับมันวิ่งมาแล้วว้าวว้าวว้าว30วิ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 เอง ฮึบมันวิ่งมาแล้ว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  มันวิ่งมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนู่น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 ไม่นะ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 นายอย่ากวนตีนนายอย่ากวนตีนโอ้โหอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ฮึบมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว ฮึบมันอยู่ไหนแล้ววะโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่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 นะไม่นะไม่นะอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยนายอย่านะ10 วิเราก็ชนะแล้วเว้ย อ่ะมันตามเราไม่ทันแล้วเว้ยคุณดู มาเร็วนี่ยืนเท่ๆเลยนี่ไงชนะแล้ว <laughs> โอ้โห เม มันทำอะไรของมันมันยิงติ้ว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  เอ้าเดี๋ยวนะ ยังไม่ชนะเหรอเอ้าชนะแล้วโอ้โหนี่ไง ได้ที่หนึ่งไปเห็นไหมโอ้โหเล่นง่ายเกินหมวดสไปเดอร์ที่2จะเป็นคนที่ตามหลังเรามานะครับอีก 3-4 คนก็ไม่แน่ใจว่าคือใครนะโหมดนี้เล่นได้8คนนะครับก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะโหมดนี้มีคนกดไลค์ไป 400,000 เลยเหรอ 11,287 นะครับ งั้นคนกดไลค์เยอะเรา dislike ได้ไหม <laughs> เอา dislike ไม่ขึ้นตัวเลขอ่ะ โกงนี่หว่าโธ่ ไลค์แล้วกันนะครับ <laughs> ใครที่เล่นแล้วสนุกคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ว่ามันถูกใจวัยรุ่นสไปเดอร์หรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะคุณดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ